มาแกะทุเรียนเฮียไก่กัน พี่รวมใส่แพ็คเดียวกันเลยไหม
ฮะ ได้หมดได้หมด
เออเดี๋ยวรวมใส่แพ็คเดียวกันใหญ่ๆสวยๆเลย สวยมากคู่นี้ จริงๆมันก็สวยหมดแหละทุเรียนเฮียไก่อ่ะดูดิ
ได้ได้ได้
น่ะกินไม่ทันแล้ว มัดใหญ่ๆเลยคู่นี้712 บาท ถ้าปอกทุเรียนมีดคมๆแล้วสนุก นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ ก็ทำอะไรกันเนาะ คนได้เยอะ
น้องคนสุราษฎร์ออกไปแล้วเหรอ
อยู่
พอไปละ
ได้อยู่ ไปไหนเอ้ยพี่พา
ไม่รู้ซื้อ2 ปีที่แล้ว
อ๋อปกติแกเลือกใช่ไหม
ไม่มากับเฮีย
ปกติแกคนนั้นเลือกให้เหรอ
รถเฮียลงข้างทาง
อ๋อ
แล้วมาเฮียนาน2 ปีอะ แต่แกเป็นคนเลือกให้แหละ
ไป ต่อลูกต่อไป ดูเนื้อก่อนลูกนี้นุ่ม ดูเนื้อก่อน
อ่ะไม่มีปัญหา
โอเค คนใต้กินสุกอยู่นะ คนใต้
เอาไว้
ลูกนี้จะแข็งกว่านั้น
ใช่อันนี้นิ่มไป แต่บอกมาแล้วต้องเอาหมดเลย
โอ้ยเอาได้เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
ได้อยู่ได้ นิ่มไหม
ลูกนี้แข็งกว่านะ
ดีกว่า
แต่ลูกนั้นเนื้อมันมาก
เอาไว้ให้อีกลูกแล้วมันต้มพันอ่ะ
โอเคได้ค่ะ
อันนี้นิ่มไหม
ลูกนี้โอเค
ลูกนี้ดีกว่า เอาไว้แบบ เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้นิ่มไหม
ไม่ยืนนี่ เจ๊ขาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับยายหน่อย ถือลูกถือ
หนูยิ้มด้วยลูก โอเคค่ะ
ถือ
มือดีนะลูกแม่
ติดภารกิจอันนี้อยู่เลยมองหาของแถมไม่ทัน ติดภารกิจทำคลิปอยู่ เดี๋ยวหนูเอาลูกเล็กๆมาไว้บนนี้ให้เจ๊ด้วยนะ ลูกค้าสั่งอีกหนึ่งลูก อ่ะ ลูกค้าสั่งเพิ่มอีกลูกหนึ่ง
เดี๋ยวแข็งๆแบบนี้ แข็งหมด
เอาแข็งแข็งไปจัด แข็งเอา ต้องเอาลง ต้องเอาลง โอเค
เท่าไหร่
แพ็คบวกคิดพันเดียวโอเคไหม
โอเค เพราะตั้งใจมาให้แบงค์พันแล้วไม่ต้องทอนอ่ะ
เยอะบวกเยอะด้วยมาดูสิ326 386 347อ้าวเท่าไหร่9เท่าไหร่อ้าวคิด นั่นแหละคิดพันเดียว
หวานโคตร
เนาะทุเรียนใต้อ่ะข้อดีของทุเรียนใต้คือรสชาติจะเข้มข้น เผ็ดร้อนมากถ้าเป็นอาหารนะคือรสชาติเข้มข้นแต่ถ้าเป็น ทุเรียนศรีสะเกษคือรสชาติกลางๆรสชาติอูมามิพอดีพอดีไม่ได้หวานเวอร์แต่ว่า ไม่ได้หวานอ่อนแต่มันพอดี แต่ถ้าเป็นทุเรียนใต้นะ มันจะมันมากหวานมาก แซ่บมาก โอ้โห
สวยลูกนี้นะ
เฮียไก่ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ทุเรียนเฮียไก่มาได้เลยค่ะมาเลย